อย่าลืมเทลเลตด้วยนะ
ขำเองคืออะไร
ใส่เสื้อตัวนี้ใส่เสื้อตัวนี้
ใส่เสื้อตัวนี้อย่าลืม
วันนี้ไม่ได้เอากล้องใหญ่มานิว
หล่อหล่อหล่อ
หล่อออกเออ
ทรงเป็นคุณชาย
หล่อ
อะไรนะอะไรช่องสาม
หล่อ
หล่อ
อะไรนะ
คุณชาย
คุณชายนั่นอะ
เออ
ปวรุษหรือปวลิตอะไรอ่ะ
ละคร ปวรุษ
อะไร
อ๋อเหรอ
อะไรท็อปหลุดจุฑาเทพเออ
เออ
ไอ้ยะ
อ้าวแม่บ้านติดละคร
เป็นคุณชายอะไรคุณชายกิติวัฒน์
คุณชายจิติวัฒน์
คุณชายณัฐพงศ์
อืม
คุณ หมอ
I love New York
เขาเป็น
ไป
เราให้เธอไปแล้วเธอใส่หรือ
ใส่หรือยัง
เราจะไปใส่ที่
ยัง
จะใส่ที่เกาหลี
เกาหลี
เอ้
ไอ้ยะ
อ่
ยไป
เราไป
า
เมื่อไหร่พี่โบ๊ท
นิวยอร์กไปเกาหลี
ประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหก
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
พูดจริงปะ
ทำงาน
ไปส่ง
ชนกันปะ
อุ้ยเราจะไปญี่ปุ่นยี่สิบหก
อ้าวเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันหรือเปล่าจะเจอกันได้
เกาหลี
จะไปเวียเครื่องที่ไหนพี่โบ๊ท
ยังไง
ไปเจอกันที่ท่าน้ำอ่ะ
แล้วกลับกลับเมื่อไหร่อ่ะ
นั่งเรือข้ามกันมา
กลับประมาณวันไหนตัวไปกี่วันนะ
ห้า
ห้าหกวัน
หวังว่ารอบนี้คงไม่เท้าเป็นหนองนะ
ไม่เลยนะ
เท้าเป็นหนอง
ครับ เป็นหนอง
ก็เท้าเป็นหนองไง
หนองอ๋อ เป็นน้ำที่ ไงไม่เป็นไร
ต้องไม่ฝึกฝึกเดินก่อน
จะไม่เอาคู่นี้ไป
กรุณาเปลี่ยนรองเท้า
ไม่ซื้อคอก
แล้ว
ไปพี่
คู่นี้
ซื้อคอก
โบ๊ท
ไม่ไหว
ไปใส่
โอ้ย
ซื้อคอกไปใส่
ซื้อคอกเลยเหรอ
ทำไมตัวถึงเดินแล้วเป็นหนองได้ล่ะ
ไม่รู้
Converse มันไม่เหมาะกับการเดินช้อปปิ้งนะจริง
อืม
อืมนี่ก็เดิน นี่ก็เดินเก่งพี่โบ๊ทอ่ะ
ๆรองเท้าพี่โบ๊ท
อุ้ยมีการถ่ายลงไปที่เท้าด้วยเหรอ
พี่โบ๊ทใส่ทีวันไหน
โอ้ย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 
ถามพี่แต้วว่าเมื่อกี้ถ่ายอะไรไปบ้าง
กกหูน้องนิว
อะไรกกหู
โคนผม
แต่สูงกว่านั้นไม่ได้แล้วไง
แรงมาก
แร
เสียง
ง
อ่ะ
ใครอ่ะ
แรงอ่ะใคร
พี่อ้อพี่อ้อ
พี่โอ
ดูพี่